น ฉันผิดตรงไหน เสียงบ่นของหญิงสาวคนหนึ่งดังขึ้นท่ามกลางเสียงนกร้องในยามเช้า หน้าก็ดี หุ่นก็ใช่ เรียนก็เก่ง skill การทำกับข้าวระดับเชฟมิชลิน แต่ทำไม ไม่มีผู้ชายสักคนมาจีบฉันสักที แพ้ไหม สาวสวยวัย 24 ปี หน้าตาระดับนางเอกช่องดัง ยืนกอดอกอยู่หน้ากระจกบานใหญ่ในบ้านสวนของตนเอง ตำบลเล็กๆแห่งหนึ่งในต่างจังหวัด เธออยู่กับยายสองคน บ้านมีสวนผัก สวนผลไม้ มีไก่ มีเป็ด มีรถกระบะกระเพราคันหนึ่ง และที่สำคัญมีหนุ่มจีนในหมู่บ้านเยอะมาก แต่ไม่มีใครสนใจเธอเลยสักคน บางคนก็ยิ้มให้ แล้วรีบเดินหนี บางคนก็ทำเป็นไม่เห็นหน้าเธอทั้งที่ยืนอยู่ห่างกันแค่เมตรเดียว แพรได้เริ่มคิดว่าเธอมีเวรกรรมอะไร หรือหน้าตาเธอจะน่ากลัวเกินไป ยายหนูหน้าตาน่ากลัวเหรอ ไม่นี่หลานสวยเหมือนนางฟ้าในวัดป่าช้าเลยวัดป่าช้า ป่าช้าเหรอ ยายหมายความว่ายังไง ก็สวยจนใครเจอ ก็ไหวลูก ยาย แพ้ไหมไว้หลังจากโดนยายแซวในเช้าวันนั้น แพทย์ไหมก็เริ่มภารกิจ ค้นหาความจริง ว่าทำไมไม่มีใครจีบเธอสักที เธอเริ่มจากการแต่งตัวสวยที่สุดไปตลาดนัดวันเสาร์ใส่เดรสลูกไม้สีฟ้า ผูกโบว์หอมแก้ม ทาลิปแดงสด ยิ้มหวานขนาดยุงยังไม่กล้ากัด แต่ผลคือ จะพ่อค้าเอามะนาวโยนให้จากระยะ3 เมตร แล้วพูดว่าเอาไปเลยครับ ไม่คิดตังค์แค่ขออย่าเดินมาไกล อะไรของเขา วันต่อมาเธอไปช่วยคุณยายปลูกผักที่หน้าบ้าน เพื่อจะมีหนุ่มขี่มอไซค์ผ่านมาเห็นภาพสาวบางจานน่ารัก แต่ผลคือ เฮียเขียว คนขับวินผ่านหน้าบ้านตะโกนว่า พ่อแม่พี่เธอเป็นนักมายากลเหรอทำไมถึงล่องหนไปหมดเลย แล้วก็ขี่ผ่านไปเลย นี่เธอเป็นผีเหรอ วันถัดไปแพรยอมลงทุนไปขอพรจากสาวหน้าหมู่บ้านจุดธูป10 ดอกขอให้มีคนมาจีบสักคนก็ยังดี แต่แทนที่จะได้แฟน เธอกลับได้ยินเสียงแปลกๆจากศาลลูกเอ๋ยอยู่เฉยเถิดนะ ความลับจะถูกเปิดเร็วๆนี้ ความลับ ความลับอะไรอีก แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เมื่อชายคนหนึ่งขี่บิ๊กไบค์เข้ามาจอดหน้าบ้านเธอ เขาใส่หมวกกันน็อกดำเสื้อหนังดำยืนมองเธอนิ่งๆก่อนจะพูดว่า เธอจำฉันไม่ได้เหรอ เขาคือใครกันแน่ แพนมายืนตัวแข็งอยู่หน้าบ้านจ้องหน้าชายแปลกหน้าที่เพิ่งถอดหมวกกันน็อกออก เขาหล่อมาก ผิวเข้มดวงตาคมคายไตหน้าเหมือนพระเอกซีรีส์เกาหลี แต่พูดไทยชัดเป๊ะ จำไม่ได้เหรอ เขาย้ำอีกครั้ง พร้อมจ้องลึกเข้าไปดวงตาเธอ แพ้ไหมพยายามนึกนึกเท่าไหร่ก็ไม่มีภาพผู้ชายคนนี้ในสมองเลย ขอโทษค่ะ คือเรารู้จักกันเหรอ เธอถามด้วยเสียงแผ่วเขายิ้มมุมปาก อืม งั้นแปลว่าความจำเธอยังไม่กลับมา ฮะ ความจำ เดี๋ยวนะ นี่คุณกำลังพูดเรื่องอะไรเนี่ย ก่อนที่เธอจะได้ถามต่อ เขากลับเดินผ่านเธอไปเฉยๆ เดินเข้าไปบ้านโดยไม่รอคำเชิญ แพรไม่รีบวิ่งตาม เดี๋ยว เข้ามาได้ไง บ้านฉันนะ บ้านเราต่างหาก เขาตอบเรียบดี พร้อมเดินไปนั่งที่เก้าอี้ยกหน้าระเบียง เหมือนเป็นเจ้าของบ้านตัวจริง เธองงจนไม่รู้จะพูดยังไง เสียงยายดังขึ้นจากในครัว ใครมานะไหม แพรไม่รีบตะโกนตอบ ยาย ยาย มีผู้ชายแปลกหน้าบุกบ้าน แต่ทันใดนั้น ยายก็เดินออกมาเห็นชายคนนั้น และยิ้มกว้างอ๋อนึกว่าใครหลานพายุของยายพายุ ยายรู้จักเขาด้วยเหรอ เธอเบิกตากว้างตะลึงงันกับความจริงใหม่ที่โผล่ขึ้นมา ผู้ชายหล่อแบกหนาวที่บอกว่าบ้านนี้เป็นของเขา กลายเป็นหลานย่ายาย อีกคนที่เธอไม่เคยรู้จัก เดี๋ยวนายยาย ให้บอกว่าหนูมีหลานคนเดียวคือหนูไง ยายหัวเราะโอ้ยเย่หลานมีตั้งหลายคนไม่ใช่แค่หนูหรอกลูก แล้วทำไมไม่เคยพูดถึงเขาเลย ยายหันไปมองพายุ ก่อนจะพูดเบาว่า ก็เขาหายตัวไปตั้งแต่เด็ก แล้วอยู่วันนี้ก็กลับมา แพรไม่รู้สึกขนลุกขึ้นทันที หายตัว แล้วเขากลับมาทำไม ยายยิ้มแปลก เขาบอกว่า เขาต้องมาทำให้ใครบางคนจำอดีตให้ได้ ถึงจะกลับไปได้ แพรได้เริ่มรู้สึกหนาวสันหลังโดยไม่มีเหตุผล บรรยากาศรอบบ้านเริ่มเงียบลง จนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเองเธอหันไปมองพายุเขายิ้ม และพูดว่า ฉันจะทำให้เธอจำทุกอย่างให้ได้ ไม่ว่าจะต้องใช้วิธีไหนก็ตาม ตอนต่อไป แพรกับความลับที่ถูกลืม ถ้าเธอจำไม่ได้ งั้นฉันจะย้ายมาอยู่ด้วย แพรมายืนอ้าปากค้างอยู่หน้าระเบียง ชายที่อ้างว่าชื่อพายุกำลังนั่งกินขนมทองม้วนฝีมือยายเธออย่างสบายใจ เหมือนเขาเป็นเจ้าบ้าน คุณจะทำอะไรเธอถามเสียงดัง กินทองม้วน ฉันหมายถึง อยู่บ้านฉันนะ พายุเงยหน้าขึ้นยิ้มเฉย ก็บอกแล้วไง ว่าฉันจะทำให้เธอจำฉันให้ได้แล้วจะให้ไปอยู่ไหนละ นอกจากย้ายมาอยู่ที่นี่ แพรไหมแทบจะสำลักอากาศ นี่มันไม่ใช่ละครช่องไหนนะ จะมาบอกย้ายมาก็ย้ายมาเนี่ยนะ ยายเดินออกมาพร้อมหมอนกับผ้าห่ม ยายจัดห้องเก็บของให้พายุแล้วนะ ไปอยู่ห้องนั้นก่อนนะลูก มีแมงสาบนิดหน่อยไม่เป็นไรนะ พายุรับไปหน้าตาเฉย ขอบคุณครับยาย ยุงกัดหน่อยก็ทนได้ ขอแค่ไม่ใช่แพรไม่กัดผมพอ แพรไม่ตาคุณ นี่คุณ เธอกัดเจ็บกว่าแมงสาบอีก ออกไปเลยเย้ แต่ยายมองแพรไหมด้วยสายตาเหวงเล็ก หลานอย่าขี้โมโหสิ เดี๋ยวเขาไม่จีบนะ เอลเย่นี่มันอะไรกันนั้น คืนนั้น แพรไหมพยายามทำทุกอย่างเพื่อไล่เขาออกจากบ้าน ทั้งแอบปิดประตูหน้าบ้าน ล็อกห้องน้ำล็อกตู้อาหาร แต่ไม่รู้ว่าชายคนนี้เป็นนินจาหรือเปล่า เพราะทุกครั้งที่เธอหันไป เขาจะโผล่อยู่ข้างหลัง พร้อมกับขนมอะไรสักอย่างในมือ เธอทำคุกกี้อร่อยนะ แต่ใส่เกลือแทนน้ำตาลน่ะเหรอ เขายิ้ม นั่นมันคุกกี้ดักแมว อ๋อ สงสัยแมวในบ้านเธอจะมีรสชาติแบบนี้ ว้ากะกะแพรไม่แทบจะวิ่งเอากระทะฟาดเขาทุกวินาที แต่ที่น่าหงุดหงิดกว่านั้นคือ หัวใจของเธอกลับเต้นแรงเฉยเลย เมื่อเห็นเขายิ้ม เธอส่ายหัวรัวไม่ ฉันจะไม่หลงคนบ้าคนนี้เด็ดขาด ถึงจะหล่อก็เถอะ ถึงจะกล้ามแน่นก็เถอะ ถึงจะมีลักยิ้มที่เวลาเขายิ้มที่แหมแอมอะไรครับ เสียงเขาดังขึ้นข้างหลังอีกแล้ว แพรไหมสะดุ้ง คุณเดินเสียงเบาเหมือนวิญญาณ พายุหัวเราะ เธอก็เหมือนผีน่ารักแหละ เดี๋ยวดี เดี๋ยวบ้า เดี๋ยวตบเลย ตอนต่อไป สัญญาสมัยเด็ก หรือคำสาบานในวัยเด็ก ที่ดันมีพยานเป็นควาย เช้าวันถัดมา แพรไม่ตื่นขึ้นมาด้วยเสียงประหลาดหน้าเรือน ควาย เธอลุกขึ้นเดินงัวเงียออกไปแล้วก็ต้องตาโต เพราะพายุกำลังนั่งพับเพียบอยู่ข้างควายตัวหนึ่ง และกำลังไวมันอยู่จริง นี่คุณทำอะไรกับควายบ้านฉัน เธอถามเสียงสูง พายุเงยหน้าขึ้นยิ้มหน้าตาย รุนสวัสดิ์ครับคุณเจ้าสาวในอนาคต ฉันกำลังทบทวนคำสาบานในวัยเด็กกับพยานรักของเราอยู่ ฮะ เขาชี้ไปที่ควาย ชื่ออีทองแท้ เธอจะไม่ได้จริงๆหรอ ว่าเราเคยนั่งกินลูกตาลใต้ต้นมะม่วง แล้วสาบานต่อหน้าควายว่า ถ้าโตมายังไม่มีใครจีบจะกลับมาแต่งกัน แพรไหมนิ่งงันไป3 วินาที แล้วระเบิดหัวเราะบ้าแล้ววะฉันจะไปสาบานกับควายเพื่ออะไร เพราะตอนนั้นเธอบอกว่าควายซื่อสัตย์ที่สุด ไม่นอกใจเหมือนคน เธอ อึ้งมันคล้ายจะมีภาพแวบในหัวจริงๆ เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆถักเปียสองครั้งกำลังเอาน้ำแดงให้ควายกินพร้อมพูดอะไรสักอย่าง แต่เธอสะบัดหัวไล่ภาพนั้นทันที ไม่ ฉันไม่เชื่อ พายุยักไหล่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันจะทำให้เธอเชื่อเอง ว่าแล้วเขาก็ลุกขึ้นหันไปทางควายทองแท้แล้วตะโกนเสียงดัง ทองแท้ ถ้าแกจำได้ว่าฉันคือพายุเพื่อนรักของแพรไหม ยิ้ม ควายยืนเฉย เขาเลยหยิบลูกตาลขึ้นมาจ่อปาก ยิ้มเฉย แพ้ได้ไหม แทบจะล้มทั้งยืน เดี๋ยว มันอะไรเนี่ย ฉันจะโดนควายเป็นพยานแต่งงาน ไม่ได้ ยายเดินมาจากหลังบ้านพร้อมตะโกน ทองแท้ ถ้าไอ้พายุมันจะมาแต่งกับไหมจริงแล้วก็ยายสนับสนุนเต็มที่เลยนะลูก โอ้ยเย ยายเย ตอนต่อไปแพนยกเลิกสัญญา บ้า กับชายบ้าคนนี้ โปรเจกต์ยกเลิกพายุด้วยการหาแฟนปลอม ที่ดันหล่อจริง แพรไหมนั่งจ้องหน้ากระจกในห้องตัวเอง รวบผมรวดเดียวขึ้นมัดจุก แล้วพูดกับเงาตัวเองอย่างจริงจัง ฟังนะไหม ถ้าไม่มีใครจีบ เธอจะต้องแต่งกับพายุ หายนะ ควายเป็นพยาน ไม่ได้ เธอลุกพรวด คว้ามือถือแล้วโทรหาใบหมอน เพื่อนซี้สายติสต์มามอน ฉันต้องการคนมาจีบฉันด่วนที่สุดภายใน24ชั่วโมง ปลายสายเงียบไปครู่ก่อนจะตอบกลับด้วยเสียงราบเรียบ เธอจะเอาแบบจริงจัง หรือแค่หล่อไว้โชย ขอแบบหล่อจัดระดับโอป้า ถ้ามีรถหรูด้วยยิ่งดี <gasps> ได้ ฉันมีหนึ่งคนให้ลอง แต่เตือนก่อนว่าเขาเพี้ยนพอกับเธอ แพรไรนางประจำโพสต์เตรียมแผนจะให้พายุเห็นกับตาว่าเธอโดนหนุ่มจีบแล้ว และเขาก็มา โอ้ เธออึ้งชายหนุ่มสูงโปร่งเดินลงมาจากรถสปอร์ตสีแดงสดเสื้อเชิ้ตขาวพับแขน นาฬิการูรองเท้าหนังและลำโพงบลูทูธในมือ เอาคุณคือแพรไหมใช่ไหมครับ เขายิ้มพร้อมกดลำโพงให้เพลงเปิด Only you ดังก้องไปทั้งร้านแพรไหมสะดุ้งอะอะไรนี่ ผมชื่อก้องครับ ก้องไก่ หรือจะเรียกว่าก้องก็ได้ ผมมาพร้อมโปรแกรมจีบครบเซตแพ็กเกจ3วัน2คืนไม่คืนเงิน ฮะ วันแรกทำให้คุณตกใจ วันที่2ทำให้คุณเขิน วันที่3ทำให้คุณรัก ถ้าไม่ได้ผล ผมมีแผนฉุกเฉินขอแต่งเลย แพ้ได้ไหมยากก็ฉันแค่ให้มาช่วยแกล้งจีบ ไม่ใช่จะมาขอแต่งจริงจังงง แต่ยังไม่ทันจะวิ่งหนีพายุก็เดินเข้ามาในร้านพอดี พร้อมท่าทางเนย โอ้โห นางเอกวางแผนให้หนูมาจีบต่อนะ ไม่เนียนเลยครับ แผนมายิ้มแห้ง ฉันจะทำอะไรก็เรื่องของฉัน พายุตีหน้านิ่ง แล้วหันไปหากองไก่ ขอบคุณครับที่มาช่วยซ้อม แต่ถ้าอยากจีบแพรไหมจริงๆ คุณต้องผ่านฉันก่อน กองไก่รีตามอง ผ่านยังไง พายุยิ้มบางผ่านบททดสอบสามด่านทำไร ซ้อมหลังคา หุงข้าวด้วยเตาถ่าน แพ้ไม่ร้องลั่น เฮ้ยเย้ใครไรใช้คุณตั้งด่านนั่น ตอนต่อไปจีบฉันให้รอด ในภารกิจชาวไร่สามด่านสุดโหดเป็นด่านจีบสาวเวอร์ชันไร้เช้าตรู่นั้นไรนาสุขสำราญของคุณยาย แพทย์มายืนกอดอกมองผู้เข้าแข่งขันจีบสาวสองคนตรงหน้าหนุ่มบ้านนากางเกงขาตรงหัวเคิลใส่รองเท้าแตะพังแทงแต่ท่าทางมั่นใจก้องกับก้องไก่ไฮโซสุดเนียบใส่เสื้อผ้าแบนหรูแต่ตอนนี้มีคราบดินเปื้อนจมูกแพรไม้ชูนิ้ว เริ่มจากด่านแรก คนขี้วัวไปใส่แปลงผักก้องไก่อ้าปากค้าง ขอโทษครับ คุณพูดคำว่าขี้เหรอครับ พายุกอดอกยิ้มกว้าง มันไม่ใช่แค่ขี้ธรรมดา แต่มันคือขี้แห่งศักดิ์ศรีชาวไร่ นายฮันเบล5 นาทีต่อมากองไก่ใส่หมวกฟางยังไม่เต็มใจลากรถเข็นที่กองขี้วัว ยังไม่ทันวางจอบก็ตะโกนลั่นเฮ้ยมันยับได้แพ้ได้ไหมแอบหัวแล้ว ก็เพราะมันยังอ้วนจ้าสิจ้าด่านสองซ้อมหลังคาเต็งพายุปีนขึ้นฟืบแบบคล่องเปลือก้องไกลใช้บันได แต่ขาสั้นเหมือนลูกวัวเกิดใหม่อ่ะ ผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้ ตอนเรียนผมมีคนถือร่มให้ขณะนั้น ลมพัดฟางปลิวเข้าปาก แค่กัก อักอือฮือรสชาติ เหมือนความพ่ายแพ้ ด่านสุดท้าย หุงข้าวเตาถ่าน พายุก่อไฟปุ๊บ ไฟลุกโชนก้องไกลนางมองทานอย่างจริงจัง และพูดเบาว่าฉันซื้อเตาไมโครเวฟให้ใหม่ก็ได้นะ ไม่ได้ พายุสวน จีบผู้หญิงบ้านนา ต้องเข้าถึงหัวใจ ผ่านทางเตาถ่าน เขาเอาฟืนโยนเข้าไปแล้วหันมายิ้ม แต่ถ้าฟืนหมดใช้หัวไม้ขีดแทนก็ได้นะ ก้องไกลหันไปมองแพนไหมเธอกำลังหัวเราะจนตัวงอ ตัดภาพมาอีกที ก้องไก่นั่งซดน้ำพริกเกียบพูดเบากับตัวเองไรที่ไม่ตั้งใจ หลังจากภารกิจคนกินปีนหุงเตาเสร็จสิ้นแพทย์หมายขอให้ทั้งสองคนพักค้างที่ไร่เพราะยังไม่มีใครกล้าขับรถในซอยในสภาพเป็นขี้วัวก้องไก่นอนกระท่อมหลังเล็กติดกับของพายุ ทั้งสองนั่งจิบโอวัลตินจากแก้วเก่าด้วยความเงียบอันแสนอึดอัด คุณพายุครับ คุณเคยรักใครจริงจังไหมครับ รักสิ แต่ไม่เคยบอก เพราะเขาบอกว่าชอบผู้ชายในเมือง แล้วถ้าเขาเริ่มมองคนในไร่ล่ะครับ พายุหันขวับ หมายถึงใคร ก็ไม่รู้สิครับ แต่ผมเริ่มรู้สึกว่า กลิ่นดิน กลิ่นขี้วัว มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น ถ้ามีเธออยู่ไกลไหน อีกด้านหนึ่ง แพรไม้แอบฟังอยู่ข้างกระท่อม เธอหน้าแดงจี จนต้องเอามะละกอมาปิดหน้า อะไรของพวกนายกันเนี่ย หรือเราจะกลายเป็นนางเอกฮาเร็มไปแล้ว ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เป็นสายจากคุณแม่สุดสวยจากกรุงเทพ ลูกจ๋า พรุ่งนี้แม่จะส่งผู้ชายอีกคนไปจีบเธอนะจ๊ะ แม่ไม่อยากให้ลูกแต่งกับเด็กบ้านนั้น ฮะ ผู้ชายคนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย คนนี้พิเศษลูกนักการเมืองใส่สูทตลอดเวลาแม้อยู่ในห้องน้ำ เช้าวันถัดมาหนุ่มคนใหม่โผล่กลางไร่พร้อมใส่สูทกันฝุ่นเต็มยศ ชื่อของเขาคือเตวิช มาพร้อมประโยคเปิดตัวสุดคลาสสิก ผมไม่กินปลาร้าแต่ผมกินใจคุณได้นะคะแพ้นายถึงกับกุมขมับ และแล้วศึกจีบแพทย์ใหม่เวอร์ชันเดอไรดะวุนก็กลายเป็นศึกสามสาว ผู้ชายเยอะไปก็เหนื่อยใจนะฮะ แพ้ไหมจะเลือกใคร หนุ่มไร้สุดอบอุ่นเฮลสหลุดโลก หรือพี่วิชสุดหล่อที่พกน้ำหอมมากกว่าจอบ เพื่อสำราญ วันนี้เป็นวันงานประจำปีของหมู่บ้าน มีแข่งตำส้มตำแข่งควายวิ่ง และประกวดคู่รักจำแลงแพ้ไหมเพรมโดนบังคับให้เข้าร่วมในฐานะนางสาวของไร่ พร้อมจับคู่กับหนุ่มที่ได้คะแนนความซื่อสัตย์จากเธอสูงสุดสามหนุ่มมาเต็มยศ พายุใส่เสื้อหมอหอมสีกอมทาขี่ควายมาหน้าตายก้องไก่ใส่ชุดสูทสีครีมหอบแจกันกล้วยไม้ ตะเวย ใส่สูทอีกเช่นกัน แต่ผูกโบทองพร้อมผู้ติดตามสองคนถือกระจกให้เดินทุกสามก้าว ระหว่างพิธีมีเกมจับคู่ตีโป่งน้ำกฎคือจับมือแน่นตีกันไปจนกว่าบอลน้ำจะแตก พายุจับมือแพ้ไหมแน่นปึกก้องไก่มองจากไกลๆได้หน้าเริ่มเหวี่ยงเตียวก็เวงเองกระโดดโวยวาย มือเธอเปียกน้ำ เดี๋ยวน้ำหอมในจักผมจะละลาย จู มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ลมพัดแรง <laughs> ผ้าเต็นท์ปลิว ชายกระโจมที่พายุอาบน้ำลังกระโดดออกมาทั้งผืน พายุหลุดโป๊กลางลานงาน เสียงกรีดดังลั่นก้องไกลหลุดหัวเราะคาไม้แพ้ไม้เบิกตากว้างหน้าเน่าแรแดงเหลืองเหมือนต้มในหม้อพริกแกงตัวชีร้องว่า โอ้ยฉันเห็นกล้ามท้องชัดเกินไปแล้ว หลัง เหตุการณ์โป๊แพ้ไม้นั่งหน้าแดงในมุมเงียบก้องไก่เดินเข้ามานั่งข้างเคียง เธอคงอายมากสินะที่เห็นหมดขนาดนั้น แพ้ไหมหัวเราะเบาเปล่า ฉันอายนิดเดียว แต่คนที่ดูไม่อายเลยคือเขาต่างหาก ทันใดใดนั้น พายุเดินมาพร้อมผ้าขาวม้าพันตัว และเอ่ยประโยคเด็ด เห็นหมดแล้ว งั้นใจเธอ ฉันก็อยากให้เห็นเหมือนกัน แพทย์ไม่สะอึกก้องกายหน้าหัวเตวิชสำลักน้ำแร่ จบงานคืนนั้น ทั้งสามคนขอคุยกับแพรไหมแบบตัวต่อตัว เธอถอนหายใจแล้วพูดว่า ฉันขอบคุณนะ ที่พวกนายมาวุ่นวายกับชีวิตฉันขนาดนี้ แต่ฉันไม่ได้ต้องการคนที่แต่งตัวดีที่สุด หรือดูแลตัวเองเนี้ยที่สุด ฉันอยากได้คนที่ทำให้ฉันขำได้ทุกวัน แม้ในวันที่ฝนตกจนขี้วัวลอยเต็มไร่ ตัดภาพมา ภาพไม้แพรไลนั่งมองควายที่กำลังกินหญ้าข้างคือพายุ เขาถือจอบมือหนึ่งอีกมือลูบหัวลูกหมา แล้วพูดกับเธอว่า ถ้าวันไหนเบื่อขี้วัว เราจะเลี้ยงหมูเพิ่มก็ได้นะ แพ้ไหมแพ้ไหมหลุดหัวเราะจบเลย คนนี้ละ ฉันเอา จบภาคแรก